สวัสดีค่ะ บริษัท ENDUPAK นะคะ วันนี้เราจะมานำเสนอถุงรักโลกกันค่ะ พลาสติกนะคะ เป็นวัสดุที่เข้ามามีบทบาทในชีวิตประจำวันของเราเป็นอย่างมากเลยค่ะ และก็มีแนวโน้มที่จะมีการใช้งานเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง เพราะว่ามีราคาที่ถูกน้ำหนักเบาสามารถผลิตให้มีคุณสมบัติต่างๆ ที่ต้องการได้ค่ะ ด้วยเทคโนโลยีการผลิตที่ก้าวหน้าและทันสมัยในปัจจุบันนี้นะคะ ก็ทำให้เราเนี่ยมีผลิตภัณฑ์พลาสติกหลากหลายรูปแบบและมีสีสันให้เลือกใช้อย่างมากมายเลยค่ะ จึงทำให้พลาสติกนะคะ ได้รับการยอมรับอย่างรวดเร็ว และมีปริมาณการใช้งานเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆ ส่งผลให้เกิดขยะพลาสติกในปริมาณที่สูงขึ้นมากตามมาด้วยค่ะ ดังนั้นนะคะ การนำพลาสติกกลับมาใช้ใหม่หรือการ recycle จึงได้รับความสนใจเป็นอย่างมากค่ะ เพราะนอกจากจะช่วยลดปริมาณขยะพลาสติกแล้วนะคะ ยังเป็นการใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่าอีกด้วยค่ะ ซึ่งทางบริษัท ENDUPAK นะคะ ขอเป็นส่วนหนึ่งในการรับผิดชอบต่อสังคมและสิ่งแวดล้อมด้วยการนำพลาสติกกลับมาใช้ซ้ำเพื่อผลิตเป็นถุงมุ้ง ถุงคลุมพาเลทสินค้า โดยการนำเม็ดพลาสติก recycle หรือเม็ดหลอมเข้ามาเป็นส่วนผสมในวัตถุดิบตามอัตราส่วนที่เหมาะสมค่ะ เราในฐานะที่เป็นผู้ผลิตและจำหน่ายถุงมุ้งหรือถุงคลุมพาเลททางเรามีความภูมิใจอย่างยิ่งค่ะ ที่จะนำเสนอถุงมุ้งพลาสติก หรือถุงคลุมพาเลทที่ผลิตจากเม็ดพลาสติก recycle และยังช่วยให้ลูกค้าลดต้นทุนและมีส่วนร่วมในการช่วยกันรักษาสิ่งแวดล้อมในแง่ของการนำขยะพลาสติกมาใช้ใหม่ ถึงแม้สีใสของพลาสติกจะไม่ได้สดใสเหมือนพลาสติกเกรด A แต่ก็ไม่ขุ่นจนเกินไป สามารถมองเห็นสินค้าที่อยู่ด้านในได้ในระดับหนึ่งค่ะ มาร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งที่ลดปริมาณขยะพลาสติกด้วยการอุดหนุนผลิตภัณฑ์ที่ผลิตจากพลาสติก recycle กันนะคะ หากลูกค้าท่านใดสนใจผลิตภัณฑ์ถุงมุ้ง ถุงคลุมพาเลทสามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ช่องทางติดต่อท้ายคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ